สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง BK SKYLIFT เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาสอนลงเกม Nintendo Switch โดยผ่านเจ้าตัวโปรแกรม DBI นะครับ ซึ่งติดตั้งอยู่ในตัว Nintendo Switch อยู่แล้วสำหรับเครื่องเนี่ยจะต้องเป็นเครื่องแปลงนะครับ ถึงจะลงได้นะครับ ส่วนเครื่องแท้เนี่ยจะต้องซื้อตัวเกมที่เป็นตัวเกมแท้มาเล่นนะครับ สิ่งที่ต้องมีเลยเนี่ยก็คือ Nintendo Switch นะครับ ซึ่งตัวนี้จะต้องแปลงมาเรียบร้อยนะครับ จะเป็น 1 ระบบหรือ 2 ระบบก็ได้นะครับ 2 ระบบก็คือตัวเครื่องที่แปลงเป็นแบบเล่นแท้กับเล่นแบบสายมืดก็คือแบบแปลงที่เห็นอยู่ตรงนี้ อย่างที่ 2 ก็คือตัวโน้ตบุ๊กหรือจะเป็นคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ สุดท้ายก็คือจะเป็น สายนะครับที่เอาไว้เชื่อมระหว่างโน้ตบุ๊กเข้ากับตัว Nintendo Switch นะครับ ก็จะต้องเป็นสายUSB Type A นะครับ to USB Type C นั่นเองนะครับ เพราะว่า Nintendo Switch เนี่ยจะใช้เป็น Type C ในการเสียบเข้าหาตัวเครื่องนะครับ อย่างแรกนะครับให้เปิดตัว Nintendo Switch ขึ้นมานะครับในโหมดสายมืดเนาะ จากนั้นนะครับให้ นำสาย ที่จะใช้สำหรับการเชื่อมต่อโน้ตบุ๊กเนี่ยเข้ากับตัว Nintendo Switch นะครับเราก็เสียบตัวสายเนี่ยนะครับเข้ากับตัวเครื่องเลยครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเชื่อมต่อสาย ตัว USB Type A เนี่ยเข้ากับตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ส่วนต่อมานะครับให้เราเข้าไปที่ อัลบั้มนะครับ ก็จะมีลักษณะ ใครใช้ wallpaper เหมือนผมเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับให้เข้าไปที่ตัว อัลบั้มนะครับเพื่อที่จะเข้าตัว DBI จากนั้นก็จะเห็นว่าตัว DBI เนี่ยจะขึ้นโชว์อยู่ลักษณะตรงนี้นะครับ เราก็กดเลื่อน อันนั้นออกมานะครับกด DBI แล้วก็กด A นะครับ จากนั้นในส่วนนี้ให้เรานะครับเลือกไปที่ Run MTP นะครับ Responder ตัวนี้แล้วกด A นะครับ มันจะขึ้นเป็นลักษณะที่โอเคแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับให้มาดูที่หน้าจอโน้ตบุ๊กของเรานะครับ โดยให้เราเข้าไปที่ตัว This PC นะครับ หน้านี้นะครับจะโชว์ตัว Nintendo Switch ขึ้นมานะครับ นั่นแสดงว่ามันได้ถูกเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Nintendo Switch นะครับ ก็ หานะครับตัวที่เป็น SD card ของเรานะครับ โดย SD card เนี่ยมันจะมีหลาย ๆ ชื่อเนาะ จะเป็น SD card แบบเพียว ๆ เลยแบบนี้นะครับ กับ SD card install นะครับ ให้เลือกตัว SD card install นะครับ ถ้าเราอยากจะลงเกมในตัว SD card นะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะลงตัวเกมเนี่ย ไปในพื้นที่เครื่องเนี่ยที่มันมีมากับเครื่อง 64 กิกเนี่ยก็สามารถกดตัว none install นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลงใส่ไปใน SD card นะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าให้เราลากนะครับตัวไฟล์ที่เป็น .nsp nsz นะครับหรือว่า xci เนี่ยลงมาวางนะครับ เราก็เข้าไปที่ตัวเกมนะครับ ที่เราดาวน์โหลดเอาไว้ ตรงนี้จะเป็นหน้าตาของโฟลเดอร์เกมนั่นเองนะครับ ที่เราดาวน์โหลดมาจากทางเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ด้านล่างให้เพื่อนๆสามารถที่ไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมายกตัวอย่างเกมเซลดานะครับในการลงเนาะก็หลังจากที่โหลดมาเนี่ยเราจะได้มาประมาณ 2-3 ไฟล์นะครับ แล้วแต่เกมเนาะบางเกมก็มีแค่ตัวเกมเพียวๆเลย บางเกมก็จะมีอัปเดตหรือว่าจะมี DLC ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น ตัวเกมแล้วก็ จะมีตัวที่เป็นตัวอัปเดตนะครับ ก็ให้เรา กดลากทั้งคู่นะครับ แล้วก็กดคลิกขวานะครับ แล้วก็กด Copy ไว้นะครับ จากนั้นก็กลับมาหน้าเดิมของเรานะครับ ก็คือเป็น SD card install นะครับ แล้วก็กดคลิกขวานะครับ จากนั้นกด paste ลงมาเลยนะครับ มันก็จะขึ้นว่า ตัวเกมเนี่ยกำลังลงไปในตัว SD card นะครับ ตรงนี้ในส่วนของหน้าจอ Nintendo Switch นะครับ ก็จะขึ้นเป็นลักษณะตัวนี้นะครับ อันเนี้ยอย่างแรกคือตัวที่มันขึ้นเป็น เขียวๆแบบนี้นะครับ หลายๆตัวติดๆกันเนี่ยแสดงว่ามันลงไปแล้ว 1 ไฟล์นะครับ ซึ่งผมคาดไม่ผิดก็คือจะเป็นไฟล์ อัปเดตนะครับ ก็คือ 330 กว่า MB นะครับ มันก็ลงผ่านมาแล้วนะครับ จะขึ้นเป็นโอเคลักษณะนี้นะครับ install time เท่าไหร่นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ จะเป็นตัวเกมแล้ว นะครับที่มันกำลังลงอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งเวลาเนี่ยนะครับที่มันบอกเราเนี่ยบอกว่าอีก 12 นาทีนะครับ ก็จะลงเสร็จนะครับโดยประมาณเนาะนะครับ ก็รอจนกว่าขีดสีขาวเนี้ยนะจะขึ้นเต็มนะครับแต่ง่ายก็คือมาดูตรงหน้าจอโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ ถ้าขีดสีเขียวมันเต็มเนี่ยก็แสดงว่ามันลงเกมให้เราเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ลงใกล้เสร็จแล้วนะครับ นี่ เราลองดูหน้าจอนะครับ ในตัว Nintendo นะครับ นี่มันจะขึ้นลักษณะนี้ นะครับ เมื่อเราลองกลับดูหน้าจอคอมเนี่ยมันจะขึ้น 2 ไฟล์ที่เราลงไปนะครับ ก็คือ 2 ไฟล์นี้นะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อได้หน้าตาแบบนี้แล้วเนี่ยให้เรากด back นะครับ ตามคำแนะนำเลยนะครับ เรากด back กลับมา มันจะหลุดออกไปแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นให้กด ตรงรูปบ้านออกมาครับ โอเค มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวเกมก็จะเด้งขึ้นมาเลยเป็นเซลดาแบบนี้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูนะครับว่ามันเล่นได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับ ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าตัวเกมเนี่ยสามารถ รันหรือว่าเล่นได้ตามปกตินะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ โอเค นี่ครับก็สามารถเล่นได้ตามปกติเลยนะครับ โอเค แสดงว่าตัวเกมเนี่ยสามารถลงได้เรียบร้อยแล้ว เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการลงเกมผ่านตัวโปรแกรม DBI นะครับ โดยใช้ตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยแล้วก็เสียบเข้ากับตัว Nintendo Switch นะครับ ซึ่งวิธีนี้จะลงเกมได้เร็วกว่า Tinfoil นะครับ เร็วกว่าเยอะเลยนะครับ เพราะว่ามันดาวน์โหลดผ่านตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ก็คือตัวเกมนะตัวไฟล์โหลดผ่านโน้ตบุ๊กแล้วก็ย้ายมาลงมันจะไวกว่า ประมาณนี้สำหรับวิธีการลงเกมผ่านเจ้าโปรแกรม DBI นะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยยังไงสามารถคอมเมนต์สอบถามกันมาได้นะครับ ก็วันนี้สวัสดีครับ